กรมพัฒนาที่ดิน ภูมิใจเสนอ สารเร่งซุปเปอร์พด3
คนป่วยต้องไปหาหมอ แต่ถ้าต้นไม้ป่วยเนี่ยต้องไปขอสารเร่งซุปเปอร์พด3ไม้ต้นไหนติดเชื้อรา จัดมาหมอซุปเปอร์พด3จะไปรักษาเอง
เวลาที่ต้นไม้อยู่ในบริเวณที่มีน้ำขังและความชื้นสูง แก๊งเชื้อราก็จะมาทำให้พืชรากเน่าเหี่ยวเสียหาย สารเร่งซุปเปอร์พด3จึงถูกคิดค้นขึ้นมา เพื่อส่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาและแบคทีเรียบาซิลัส ไปกำจัดต้นตอของโรคพืชให้สิ้นซาก แถมยังช่วยสร้างสารปฏิชีวนะ ยับยั้งการกระจายของพวกเชื้อรานิสัยไม่ดี มีสารเร่งซุปเปอร์พด3อยู่ใกล้ๆ พืชผลของเราก็จะปลอดภัยแข็งแรง
ใครๆก็เป็นหมอรักษาต้นไม้ได้ด้วยตัวเองกันทั้งนั้นแหละ เรามาดูวิธีการใช้สารเร่งซุปเปอร์พด3กัน เทใส่ลงต้นไม้ตรงๆแบบนี้เลยไม่ได้นะครับ
ต้องมีปุ๋ยหมักเพื่อช่วยเพิ่มปริมาณของจุลินทรีย์ซุปเปอร์พด3วิธีการทำปุ๋ยหมักกดดูข้างล่างได้เลย ใช้ปุ๋ยหมักสุดที่รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรำข้าว น้ำ และสารเร่งซุปเปอร์พด3ผสมสารเร่งซุปเปอร์พด3กับรำข้าวในน้ำ 5 ลิตร คนค้นคนวนไป แล้วเอาลงไปราดบนกองปุ๋ยหมักให้ชุ่มชอุ่มไปด้วยเชื้อราและแบคทีเรียที่ดีๆคลุกให้เข้ากันอีกที พอเสร็จแล้วก็หาที่ร่ม เพื่อตั้งกองปุ๋ยหมักเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่าลืมหาวัสดุมาคลุมด้วยนะ ทิ้งไว้ 7 วัน ระหว่างนั้นคอยเอาปุ๋ยมากำดู ถ้าเป็นก้อนก็ถือว่าผ่าน ปุ๋ยหมักที่ผ่านการขยายเชื้อ จะมีเส้นใยสีขาวและสปอร์สีเขียวอยู่บนกองเต็มไปหมด
ถ้าเห็นแบบนี้ก็เป็นอันว่าเชื้อราตัวดีของเราก็พร้อมออกไปรบกับโรคพืชแล้ว
แค่เอาปุ๋ยไปใส่ให้พืชผักของเรา เป็นอันจบเรื่องปลูกเอง ดูแลเอง นักเลงพอ ปรบมือให้รัวๆ เก่งจัง ตังอยู่ครบ
ติดต่อขอรับสารเร่งซุปเปอร์พด3ได้แล้ววันนี้
ที่สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน และหมอดินอาสาทั่วประเทศ